สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่อเตียบ้านนา มึงดูน้ำล้นให้นานะพี่น้อง โอ้ยคนน่ะ เอาน้ำลงให้นา ไหลตาดตาด โอ้ มันแห้งแล้งแล้วเอาลง มันซุ่ม คนน่ะโอ้ไหลตาดตาด เอาลงเต็มนี่ล้นนี่ก็ได้ นี่ น้ำคลอง น้ำคลองมาจากน้ำคลองพูน ดูดมาใส่ให้หน้ากับบุบด บ่แห้งก็คือดอก ดูดบดมือท่วมให้หน้าแหละ พี่น้อง ไหลตาดคันหน้าก็ขาดฉะนั้น ทางพุ่นคันหน้าขาดเลยเท่าสั้นทางพุ่น น้ำมันแห้งพี่น้อง นี่คลองน้อยได้ตัวนี้นะ อันตัวนี้เป็นคลองน้อยมานี่คลองใหญ่ทั้งพุ่น แห้งใหญ่กว่านี้พี่น้องเลย ตัวใหญ่นะแห้ง พุ่นเป็นว่าพุ่นแหละความกว้าง อันนี้คลองน้อยอันนี้ นี่นี่ ปลายคลองแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ก็โอ้ย เอาบันไดน้ำ โอ้โอ้ โอ้ อุดมสมบูรณ์แล้วมีน้ำไหล เจ้าเอาลงมาขุดดินก็เจ้า เอาลงหนองไว้ก็ได้ แต่ที่จะไม่ได้ปลูกอีหยังปีนี้ พ่นพ่น คะน้าขาดแหละสองเท่านะ สองพ่อเมียนะเอาลงหลายคะน้าขาดแหละพี่น้อง เพิ่นเอาลงบุกทุดิน โอ้ย ท่วมหมดแล้ว ทิศหนึ่งสองทิศหมดแล้วบานจะเอาลงอีกทีหนึ่ง มันบ่เปลืองน้ำบ่ได้เด้อถั่วดินนี่ นี่ <laughs> คะน้าขาดแล้วครับ สิพาถ้าพ่อเข้าตลาดเบิ่งบัด จักเพิ่นสิไปซื้อหยังละ ไปพ่อกันอยู่ตลาดพี่น้อง น้ำไหล <coughs> นี่ก็พอ ไป สิพาซิ่งทิมแขวมองไหนแหละ รถนี่ก็ขี่บ่อยากเป็นมันได เงินงามสาวสุปนีสีแก้ว
สบายดี
เฮ็ดอิหยังกระดักกระดอแท้เฮ็ดแต่เฮือนแท้
พี่น้องจ้าพี่เอามาพี่โอ้ย
รวยเท่าใดแห่งรวย มื้อนี้พี่น้องสร้างก็บ่ได้จ้างได้นี่นะ
ทางบริจาค
เฮ้ยเฮ็ดเองอีกเห็นนะ
สบายดีพี่น้อง
อ่าอยู่แต่กับปูน
ใส่เบิ้งไข่หมูแดง
ลายมือละงมอยู่นี่
อื้อหือ
แล้วจะเชื่อ
โย่ยังไปงาม้
โอ ย
อันนี้สีแล้วแล้วดิ
อืม
พูดนะพี่น้องพูด
แล้วนั่นแหละอีกจักสองสามมื้อ
ห้องโน้ห้องน้ำอีกได้นี่เนาะ
อืม นะ
ต่อไปฮอดพูด ต่อไปอีก
เออจิตต่อลีได้ต่อไป มองหนึ่งของหนึ่งเข่า
อันนี้ สร้างก็สร้างเองพี่น้อง
เออ
ไอ้บ้านเอาไข่หมูแดงมาขาย
ของของลูกชาย
โอ
เอามาขายแล้วบ่มีเงิน
้
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นพ่อค้าไข่ไข่หมูแดงพี่น้อง
คือเพิ่น อันนี้ค้าขายขายมะแดงนะพี่น้อง ตรงๆนะพี่น้องแซ่บๆอ่ะ
มื้อหน้าภาพแย่เด้อเด้อ
เมื่อหน้าพาตะบางไปแย่หน่อยเด้อ
มันอยู่ มันอยู่แคมน้ำได้
เออ
แบบว่าเขาลุยน้ำแย่บ้าม่วนเลย
ไข่ขนาดเป็นบ่
สดๆ โอ้ยไข่ตกลงน้ำว้าว้าว้า
อุ้ย
ลุยน้ำใช่นะ
ไปห้องห้วยใหญ่เฮานี่แหละ
น้ำห้วยนะ เอ
อันนี้ไหนเฮาเราว่าจะเลื่อยตัดเอาอันนั้นบ่แม่นบ่
อ
ก็เลื่อยนั่นแล้วตัด
ก็นึกว่า ว่าก็นึกว่าแย่แถวนา
บ่บ่แม่นสิเลื่อยตัดเอามดแดงได้
บ่ดอก
เฮาได้ว่าเอาเลื่อยตัดเอา
บ่ก็มีตัวนั้นก็มีมันหักขึ้นลงมานะมันเอาบ่ได้
อื
หัว
ม
มันมัน
ก็แตกหมดแล้ว
มันกัด
ไข่มดแดงพี่น้อง
ปลาเถอะ
ป้า
สูงเติบนะ
งามอีหลี
โอ้
นี่ก็เป็นนะ
เออ แล้วก็เอาลง
อาจารย์สุบัน
เอาลงกระบอกอันนี้บ่เออเอาใส่ข้างๆนั่นน่ะ
อาจารย์สุบันไข่มดแดงมาหา
เออสิจะขึ้นค้าง
ของลูกชายเพิ่นพี่น้อง
เออซ้ำนั่นเนาะ
ค้างแล้วสิตัดอันนี้อยู่เลย
อือหือ
เออ
ให้เพิ่นเมื่อหาเอาเลื่อยอยู่เลื่อยจัก
เป็นพ่อค้าขายไข่มดแดงวันนี้
เอาเมื่อบ้านอยู่อยู่ใส่
จากนั้นก็ติ้วติ้วขายไข่
คันแม่นจ้างก็ได้เสียหลายเติบเด้เนาะ
ขายเขียดน้อย
เออ
เออประหยัดเงินไปอีกเนาะ
จะเข้ากล่องเท่าไรบุสมุน
อันนี้จันสุบันมา
อยู่ไปแล้วเป็นหมื่นเนาะ
ของลูกชาย
นี่ก็ประหยัดเงินเนี่ยจ้างตัวเองแล้วเงินให้เอาเงินให้สามีเด้อค่าเฮ็ดอันนี้หมื่นหนึ่ง
เออ เออนี่นั่นแหละ
เออสิจ้างดอกสิจ้างดอก
หมื่นบาทค่าจ้างเฮ็ดอันนี้
สิจ้างดอก
เออ
จ้างสร้างใหญ่
ต้องสร้างเลย
มื้อนี้ก็คืบหนาได้พี่น้องเอ้ยได้ใส่ผ้าขางแล
นั่นเลย้
ว จันสุบันมาเอาไข่แดงมาให้น้อง
อันนี้สบายดีพี่น้อง มาขายไข่มดแดงพี่น้อง
เอา
เฮ้ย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 ได้สองหมื่น
เงิน เงินไข่มดแดงสองหมื่น
มดแดงก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ในนา
ของของลูกชายเพิ่น
หลายพี่น้อง หลายมาหอดตลาดแล้วพี่น้อง ไข่มดแดงไข่มดแดง
ไอ้บุแดงเด้อ
ไปแย่ว่าหันครบขนาดเลย
เออครบแล้ว
เพื่อสิได้เนาะ
เออก็สิได้
มันง่ายเลย
ตายไปแล้วตัดนัดตัด
แม่ กล้วยสุกทางนี้ผักขมผักอีตู้ มีหมดคือแรงคือแนวเนาะ เล่นก็มี
นี่ก็มีบ่ว่าคืออัน
นี่
ตัวนี่เด็กก็มีบ่
ทั่ว มันมีคกต่ำอยู่ในป่าคนป่า
เอ้า
หลง
ไปแล้วไปแล้วเบิ่งมึงคนลงที่นะเบิ่งเบิ่ง ไปเบิ่งพ่อ
หลงเลยพี่น้องหลงพ่อเลย หลงพ่อเลย
พ่อลงแม่ละบาดนี้
อืม
มาถ่ายปลาเด้อกล้องเช่าหาพันกีบ
เออพอกินเนาะ
โดย
น่ะปลา
ทั้งถ่ายและก็ทั้งซื้อพร้อมเด้อ
ผัก ผักแถเทนาซะก่อน
โดย
สดๆจากหนองยังดิ้นอยู่นี่พี่น้อง
แม่นสดๆจากหนอง
ยังสดๆอยู่เลยพี่น้องไปก้อยเป็น
อะไรปินกล้องมาให้แม่อยากสบายดีเด้โอ้ยสบายด
เนาะสวัสดีนะ
ี
อ่าแม่ค้าก็ สวยคือป่าดิแม่ค้าก็ ขาวคือป่าเนาะ
กล้องหนึ่งสหาพันกีบเด้อ
แม่นแม่ค้าเพิ่นก็ขาวคือป่า
โดย
อันนี้จักมาทางไหนเนาะ
อยู่บ้านคันอาจารย์นี่แหละ
เออ บ่ค่อยเห็นเนาะ ไปเราอีกขอบใจขอบใจ โคตร ข้าวโพดข้าวโพดต้ม อันดิบบ่มีบ่ อันดิบบ่มีบ่ ถ้าพอแล้วอยากจี้ เพิ่นเพิ่นมักจี้เพิ่นน่ะ อันนี้ปลาเสื่อมปลา ปลายาง ปลาหมักบานนะ เด้อ <laughs> นั่นนั่นนั่น <laughs> โอ้มาไง
เต็มแล้วบ่กระสอบนั่น
มังน้ำเต้าเอ้ย
เอาหมักน้ำใส่พอดีนะคะ
มาพี่น้อง อันนี้หมักงู
นี่บ่นี่ขนมนั่นล่ะ แซ่บได้
หาได้แล้ว
โอ้โหก่อนยังใส่ได้หรอ
<laughs> มา พายพายมาซื้อน้ำมัน
บอก
เออ เออขี่รถอันนั้นมันย่ามันย่าพลาด
โคตรวะ โคตรวะเขาสิลากกันลูก
เออขี่รถกระบุเก่งบันได
มีของในถุงอะไรเขาลากกัน
คนน่ะลูกชิ้นพี่น้องนี่อันนี้
ดีนขนมหนานวล
อะไรสบายดี
พี่น้อง
เจ้เพิ่นตัวนี้เจ้เพิ่นมานั่งตลาดบ่ได้
มานั่งเฝ้าตลาด
บ่ได้มาซื้อเด้เพิ่นนี่เออบ่ได้มาขายมาซื้อ
มาซื้อว่าได้มาขายมาซื้อมานั่ง มานั่งกุ้มลูกน้องขายเครื่อง มานั่งแยง
เพิ่นเพิ่นสมบูรณ์แล้วเพิ่นบ่มาขายดอก ทางนี้ม่วงโอ้ถ้าพ่อบ่เอาม่วงมา ม่วงสุกก็มี นะ แม่นบ่เด้ หมักโมคือกันนะน้องเท่าน่ะพอกินอยู่เนาะ
หน่วยสิบพัน
สิบพันเนาะบางอย่าง หามาเตียสิได้กลับเลยพี่น้องมานี่ จะได้ลาคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวเตียบ้านนาเนี่ย สบายดี